มีไหม มีไหมมีไหมมีไหม โอ้มีอยู่ มีเยอะเลยครับมีเยอะเลย นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานาสวัสดี FC และผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ไม่ได้ไปตกปลานะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 10 เมษายนนะครับ ก็มา ดูลอบดักกุ้งเหมือนเดิมครับดักกุ้ง ก้ามแดงไว้นะครับ วันนี้ ก่อนที่เราจะไปดูรอบดักกุ้งนะครับสำหรับ เหยื่อที่ผมใช้นะครับเหยื่อที่เคยใช้ก็เป็นเหยื่อ หัวอาหารปลาดุกนะครับ หัวอาหารปลาดุกบวกลำ แล้วก็บวกไข่เป็ดนะครับ ไข่ดิบ ก็ถือว่าเข้าดีเลยครับ วันนี้เราจะไป ดูกุ้งกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะขอบคุณ FC และผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องตกปลาเล็กช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับ เดี๋ยวเราไปดู ลอบกุ้งกันนะครับ นี่ครับสภาพบรรยากาศไม้ ที่ผมใส่ ก็เป็นหนองเดิมนะครับหนองเดิม ที่เคยใส่นั่นแหละ กุ้งมันเยอะ นี่ครับผมจะใส่ไว้ตรงนี้ แล้วเราเอามาดูกันเลยดีกว่า ว่ามันจะมีตัวไหม อ๋อ สี่ตัว นี่ครับ เข้าสี่ตัวเลยครับ โอ้หมานเว้ย วันนี้หมานตั้งแต่อันแรกเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ นี่ครับนะ ก็ หลังแรก หมานเลยครับได้ไปแล้ว4ตัวครับ4แต้ม เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังที่สองหลังที่สองผมใส่ไว้ตรงนู้นครับตรงกลางๆนะครับ ไปดูหลังที่สองกันเลย จะได้กี่ตัวกันวันนี้หมานแล้วหมาน หลังที่สองเราใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ใส่ไว้ตรงตอนี่แหละ เชือกผม ตรงป่า ตรงนี้มันจะเป็นน้ำมันตื้นหน่อย น้ำมันตื้นแล้วก็มันจะมีไม้เยอะ พวกไม้พวกอะไรเศษไม้เศษอะไรเยอะ นะครับ ส่วนมากมันก็จะหลบ อยู่แถวๆนี้แหละครับ เราดูก่อนว่ามี ได้ไหม ดูก่อนนะ แกะก่อนแกะก่อน ทำไมมันไม่ขึ้นมา โอ้ มีอยู่ครับนะ มีอยู่มีอยู่ กี่ตัวนี่3 แต้มครับ มีอยู่3 แต้ม3 แต้ม ก็โอเคเลย ก็ยังได้อยู่นะครับ ได้ไม่เยอะ หมดแดง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังที่3กันครับหลังที่3ผมใส่ไว้ตรงโน้นครับ เดี๋ยวไปอีกนิดนึงครับ หลังที่3เรา ไปดูหลัง3กันครับได้มา7 ตัวแล้ว เช้านี้หลังที่3เราใส่ไว้ใต้ร่มไม้นี่ มันเป็น ใต้ร่มไม้นี่น่าจะมีเยอะ น่าจะมีตัว ครับก็เลยลองใส่ไว้ดู ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า มาดูก่อน ดูก่อนนะครับ นู่นไง มีไหมมีไหมมีไหม มีไหมมีไหมมีไหม โอ้มีอยู่ มีเยอะเลยครับมีเยอะเลย กี่ตัวเนี่ย หลังนี้2 4 6 6 แต้มครับ หลังนี้ได้6 แต้ม สุดยอดเลย เอาหมานแล้วหมานแล้ว พวกมันโอ้10 กว่าตัวแล้วครับเนี่ย10 กว่าตัวแล้วขออนุญาต เก็บก่อนครับ นี่ครับ ผลงานเช้านี้3 หลังนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูหลังสุดท้ายกันครับ หลังสุดท้ายผมใส่ไว้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตรงช่องเนี่ย ผมใส่ไว้ฝั่งทางนี้แหละ นะครับเดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายกัน หลังสุดท้ายนะครับ มาถึงหลังสุดท้ายกันแล้ว ผมก็ใส่ไว้ ตรงนี้แหละ หลังสุดท้าย ใส่ไว้ตรงนี้เลย หลังสุดท้ายใส่ไว้ตรงนี้ นะครับปกไว้ตรงนี้แหละ ขออนุญาตแกะก่อน ดูสิ หลังนี้ มี2แต้มเองครับ หลังนี้มีไม่เยอะ แล้วฝั่งทางนี้คนใส่เยอะมาก ปลาไม่เข้าครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันก่อนครับ นี่ครับนะ สรุปผลงาน ก็ได้ไปหลังแรกได้ไป4ตัว หลังที่2ก็ได้ไปอีก4ตัว มาเป็น8ตัว หลังที่3ก็ได้ไปอีก6ตัว หลังที่3ได้6ตัวหลังนี้ก็ได้ไปอีก2ตัวนะครับ ก็ได้ไป10กว่าตัวครับว่าหมานอยู่ครับ ว่าหมานอยู่หมานอยู่ทริปนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้วนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณพี่ๆนาๆขอบคุณ FC และผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องตกปลาเล็ก ช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับ เสาร์ที่นี้ไม่ได้ไปตกปลานะครับ คลิปตกปลาก็ เร็วๆนี้นะครับ มีผลงานมีคลิป ได้รับชมแน่นอนนะครับ ช่วงวันหยุดสงกรานต์นะครับก็ต้อง ขอให้พี่ๆน้าๆนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับช่วงนี้ก็โรคโควิดนะครับก็ระบาดไปทั่วทุกที่นะครับ ก็ให้พี่ๆน้าๆนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เว้นระยะห่างใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับ ไปไหนมาไหนออกไปหมายไปตกปลาก็ ขอให้มันๆนะครับ ให้มันๆเฮงๆนะครับใครที่เดินทางกลับบ้าน เยี่ยมญาติต่างจังหวัดก็ระมัดระวังนะครับ ก็สอบถามกันดีๆนะครับว่ามาจากไหนนะครับ ว่าทุกวันนี้ก็อันตรายครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะขอบคุณ FC และผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้ ถือว่าโอเคครับได้ไปหลายแต้มนะครับ10 กว่าแต้ม วันนี้ก็กลับบ้านแล้วครับได้ กุ้งไปหลายแต้ม สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ